สวัสดีครับพี่ออม ครับผมวันนี้ก็จะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ที่ ให้การสนับสนุนพวกเราในวันนี้นะฮะที่มาร่วมเข้ามาชมไลฟ์ หาเงินบริจาคคุณหมอนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดบริจาคไม่ว่าจะมากจะน้อยนะฮะก็ เงินบริจาคของคุณ ส่งไปถึงคุณหมอแน่นอนครับผม ขอบคุณจริงๆฮะเพราะว่าพี่ผมก็เป็นหมอไงผมก็เลยเข้าใจนะจุดๆนี้ดีครับ เราก็เห็นเทรนที่ปั่นกันนะครับผมก็ขอบคุณมากฮะขอบคุณรับรู้ได้ถึงกำลังใจนะฮะแล้วก็ตอนแข่งก็มีแอบเข้ามาดู ในไลฟ์ Facebook นะฮะก็เห็นกำลังใจของทุกๆคนนะฮะก็ต้อง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆในทีมผมด้วยนะฮะ สำหรับ ป่านะฮะ ป่าของเรา ก็มีขายหอยจ้อนะครับ Delivery อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ ไปอุดหนุนกันได้เดี๋ยวจะแชร์ไปที่ Facebook นะครับผม ส่วน แคลรี่ ตา2ตา3ก็ เปิดเสื้อนะครับชื่อว่า แขนกุดจุดสไตล์นะครับผมใน Instagram ราคาไม่แพง200 300 400ประมาณนี้ แล้วก็ล่าสุดก็มัดย้อมด้วยก็ไปชมกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่แถวบางบ่อนะฮะก็ แวะไปได้นะครับมากินจิราเมงนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ตอน 11 โมงนะฮะก็ ตื่นมาดูกันได้ครับผม ที่ทาง ดาราเดลี่ครับ ใช่แหละ ครับผมแล้วก็เงินบริจาค ยังไม่สิ้นสุดนะฮะก็สามารถบริจาคกันได้เรื่อยๆนะครับผมติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Gamer and Giver ได้เลยครับ หมดแล้วที่จะพูดวันนี้ อ๋อแล้วก็ โกนหนวดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ครับผมแล้วก็พี่เจมก็มีขายข้าวนะครับผม ชื่อว่างดแปลว่ากินได้ เป็นข้าวมันกุ้ง ข้าวผัดมันกุ้งนะฮะก็ ไปตำกันได้นะครับผม แต่ล่าสุดก็คือหัวแก๊สหลุดทำไม่ได้ ก็แล้วแต่อารมณ์เขานะฮะ ก็ไป ติดตามอุดหนุนกันได้นะฮะ ก็ ประมาณนี้ ที่จะมาบอก นะครับ กระดุมเบาได้เบา ประมาณนี้ครับผมก็ อยู่บ้านนะฮะ เล่นเกมออกกำลังกายกันด้วยละกันนะครับผม กินแต่พอประมาณเนาะ คิดถึงทุกคนครับ ไว้เจอกันเมื่อทุกอย่างมันปกติและปลอดภัย นะครับผม stream เกม ทำไม่เป็นพอดี ไม่เขาทำไม่เป็น ถ้าทำเป็นก็อาจจะมา stream ให้นะครับผมช่วงว่างๆเพราะช่วงนี้ก็ว่าง นะครับ ตอนนี้ก็มีเล่น PUBG ROV แล้วก็พวกบอร์ดเกมออนไลน์กับเพื่อนนะครับผม ก็เจอก็ทักทายกันได้นะฮะ เมื่อวานก็บังเอิญจะมาซ้อมทีมแข่งวันนี้นี่แหละแล้วก็แบบ บังเอิญกดไปเจอ ทีมของคุณสุรเดช กับพี่บีสุกิจ ไม่ใช่พี่บี KPN ก็เลยออกมาซ้อม กันก็สนุกสนานวันนี้เขาก็ชนะนะครับผม สนุกดีครับ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ส่งกำลังใจให้ คุณหมอคุณพยาบาลนะครับผมแล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะขอให้ ในแต่ละวัน สักวันหนึ่งที่เราตื่นมาแล้วมันจะไม่มียอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอตัวไปเล่นเกมก่อน นะ แล้ววันนี้เจอกัน 11 โมง ไปละบ๊ายบาย เสียงแม่ชมแมวอยู่ตัดเล็บให้แมว ต้องคุยกับแมวว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลย เจอกัน